สวัสดีค่ะ ชื่อบีวารีนิธิ กันท์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้เป็นดีไซเนอร์อยู่ที่ Varithorn Boutique ค่ะ ค่ะทุกๆวันของบีนะคะ บีทำงานทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยทำงาน เจ็ด วันก็บีจะมีเป็นสกินแคร์แล้วก็เมคอัพที่บีชอบนะคะ แล้วก็ใช้ทุกๆวันเลยค่ะเริ่มด้วยตัวแรกเลยนะคะ เป็นของซุกุค่ะซุกุเนี่ยนะคะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็น Moisture Repair Essence นะคะ ก็คือจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้าตัวเองอะค่ะ แล้วก็คือเราก็จะทาก่อนแต่งหน้าทุกวันนะคะ ค่ะ ตัวที่ สอง ตัวนี้ก็คือบีจะแบบว่าใช้ไปเลยค่ะ เป็น brightening ด้วย แล้วก็เป็น protective emulsion ก็คือจะ protect หน้าเรากับ pollution เพราะว่าเมืองไทย pollution เยอะมากเลย ก็จะทาตัวนี้ค่ะ โอเคไปนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นของละแมนะคะ ก็คือบีจะใช้อันนี้จะขวดที่สองแล้วค่ะ ก็คือระหว่างวันเนี่ยค่ะบางทีทำงานหนักๆ หรือว่าแบบเหนื่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะฉีดตัวนี้เป็นสเปรย์อะค่ะ ก็คือจะทำให้ refresh ขึ้น แล้วก็ดูหน้ากระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้อันนี้บีเป็นของ Philosophy นะคะบีซื้อมาจากอังกฤษ เพราะว่าบีเพิ่งจบจากอังกฤษมาแล้วก็ซื้อตัวนี้ อันนี้เป็นเป็นโลชั่นนะคะ ซึ่งดีมากๆเลย แล้วก็เอ่อนี่น่าจะอันที่สองของบีแล้วเหมือนกัน ก็คือพกติดกระเป๋าเลยอะค่ะ เพราะว่ามือบีแห้งมาก แล้วก็อันนี้ค่ะจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับมือค่ะนะแล้วก็อันนี้ อันนี้อยากจะบอกว่าเป็นของที่พี่หญิงของ HiSoParty ให้บีมาเองอะค่ะ จะเป็นเอ่อเป็น Foundation Primer อะค่ะ ก็คือจะเป็นของ Anna Sui หอมกุหลาบมากๆ แล้วก็บีชอบมากใช้ทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมาก ก็เอ่อ move มาถึงเรื่อง makeup นะคะ ก็คืออันนี้ก็คงเป็น blusher ของ Illamasqua นะคะ อันนี้บีใช้ทุกๆวันเลย วันนี้ก็ใช้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นสีเคที่นะคะ เป็นสีออกชมพูนมๆอย่างเงี้ยค่ะ ปัดแล้วมันจะแบบว่าทำให้ดูหน้าผ่องดูหน้าใสแบบเกาหลีเกาหลีนิดๆ แต่ว่าจะเป็นเนื้อ matte นะคะ จะไม่มีการวิงวิงอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดอยากให้หน้ากระจ่างใสแล้ววิงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทาตัวนี้ก่อนไปเลย เพราะว่าอันนี้มันจะมี glitter ข้างในอยู่แล้ว แล้วก็ทานี้สำหรับสีปากวันนี้มีแต่คนถามว่าใช้อะไรนี่เลยค่ะ Matte Me ของ Sleek นะคะบีซื้อจากอังกฤษเหมือนกัน แต่ว่าที่นี่เขาก็มี pre-order นะ ดีมากเลยใช้ดีมาก เนื้อมันจะ matte แบบ matte สนิทเลยอะค่ะ เป็น matte นี้ สีชมพูสวยมากหวานๆ คนไทยใช้ได้ทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าเหมาะกับสีน้ำผึ้งแบบผิวสีน้ำผึ้งเหมือนพวกเรา หลังจากที่ทาตัวนี้เราถ้าเกิดคิดว่าปากเรารู้สึกว่าแห้งเกินหรือว่า matte เกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้ตัวนี้เป็น Dolce Gabbana Gloss นะคะ Lip Gloss ก็คือทาไปเลยมันก็จะทำให้แบบว่าแบบมีความเงางามมากขึ้นทำให้ดูปากใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเซ็กซี่อันนี้ค่ะ แล้วก็ส่วน blush ทั้งหลายอันนี้บิ๊กเอามาแค่อันเดียวนะคะ อันนี้เป็นของ Sigma นี่ <laughs> Sigma เนี่ยก็คือจะเป็นแบรนด์ขนตรงนี้ค่ะนุ่มมากเหมือนขนสัตว์จริงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วขนเขาเป็นขนสังเคราะห์นะคะ ไม่ได้ฆ่าสัตว์แล้วก็แบบ animal rights ถูกต้องทุกอย่าง เพราะฉะนั้นขนสังเคราะห์ที่เป็นไฟเบอร์แบบนี้สามารถล้างล้างกับไอ้พวกซันไลท์หรืออะไร <laughs> ไอ้พวกเอ่อ makeup แบบ cleanse cleanser อะไรอย่างเงี้ยค่ะ brush makeup cleanser คือล้างมันจะง่ายกับขนสัตว์จริง เพราะว่ามันเป็นใยสังเคราะห์แล้วก็นุ่มมากบีก็เลยใช้แบรนด์นี้ อันนี้เป็นที่ทากับที่ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มเอียงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทาฟืดฟืดแต่ว่าแบรนด์นี้บีก็ใช้ของทุกๆอย่างอะค่ะ แต่วันนี้เอามาให้ดูแค่ที่ปัดแก้มค่ะ ค่ะ แล้วก็บีขอฝากไว้นะคะว่าให้ทุกคนดูแลผิวหน้าด้วยนะคะออของที่บีเอามานำมาให้ดูเหล่านี้ค่ะ คือมันเหมาะกับบีเอ่อมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกๆคนก็ได้ เพราะฉะนั้นหามอยเจอไรเซอร์แล้วก็พวกครีมบำรุงที่เหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็ทาบ่อยๆเป็นประจำนะคะ ผิวหน้าจะได้สวยตลอดไปแล้วก็อยู่ได้นานๆค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ดู บ๊ายบาย
No more differences can be seen. I see clear the horizon. There's a road deep within.